คลิปเดียวที่เราจะเปิดหน้า วันนี้ที่เราเปิดหน้า เพราะว่าเรามีอะไรพิเศษเลยเหรอ ไม่มีเลย ก็แค่เขาให้เขาเบื่อก็เป็นมาเราเล่นกัน แล้วนะคะ ก็จะมาเดี๋ยววันนี้นะ เจอกันรอคลิปลงได้เลยนะคะ วันนี้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะลงคลิปนะ เดี๋ยววันนี้เราจะลงคลิปเป็น cast เกมกันนะคะ แต่ไม่ได้ไลฟ์สดนะ ผู้ติดตามยังไม่ถึง ก็ช่วยกดติดตามกันมาเยอะๆนะคะ จะได้ cast ได้นะคะ ช่วยกันกดนะคะ จะได้ cast เกมกันได้นะ กดเลย อย่าลืมกดด้วยนะคะ โอเค บอกแค่นี้ละ ลืมเรื่องสำคัญเลยค่ะ เราจะมีการ คิว แอนด์ เอ ให้ทุกคนถาม คิว แอนด์ เอ เรามาคนละกี่อันก็ได้นะคะ แต่อย่าเป็นหัวข้อนะ เพราะว่ามันเอาเอาข้อหนึ่งนะ ข้อประมาณเยอะสุดขอให้ห้าข้อนะห้าข้อ นะคะ นี่เดี๋ยววันนี้เราจะมา cast เกมมินิวอลกันนะคะ รอดูเลยค่ะ เดี๋ยวเราลงนะคะ ทุกคนก็มาคอมเมนต์ได้นะ เราจะเปิดคอมเมนต์ บ๊ายบาย คลิปยังไม่จบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทรศัพท์ตก โทรศัพท์ตก โทรศัพท์ตกอ่ะ อ้าวอุ๊ยมีอะไรคะ เฮ้ยโทรศัพท์ไม่ตกอ่ะ ไม่เป็นไร หยา ใช่ นี่ขอยืมเซลฟี่หน่อยนะอาชี เจ๊ อาชี อ่ะ อ่ะอ่ะพูดตามหนูนะ อ่ะ อ่ะ